อยู่กันในเกม Draconia Saga แต่ว่าอันนี้เป็นเซิร์ฟเกาหลีจะใช้ชื่อว่า Acadia M นะครับ เดี๋ยวเซิร์ฟ Global จะมาเปิด closed beta แล้ว ในคลิปนี้ก็เลยจะมาแนะนำระบบอาชีพ และก็อาชีพ สี่ อาชีพแรกที่จะเข้าใน Global รวมถึง สาม อาชีพที่ตอนนี้เซิร์ฟเกาหลีมีเข้ามาแล้วด้วยนะครับ ก่อนจะรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ และขอฝากร้าน YADA Game Center ไว้ด้วยนะครับ ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัย เพราะเป็นบริษัทที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย สามารถเติมผ่าน Line แอดหรือแฟนเพจ Facebook ก็ได้ บริการดีมากๆ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลย สำหรับอาชีพที่จะเข้าในเซิร์ฟเวอร์ global นะครับ เท่าที่รู้คือมี สี่ อาชีพนี้นะครับ ก็จะมีนักเวท นักธนู dancer นะครับ แล้วก็ lancer นะครับสำหรับอีก สาม อาชีพที่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีมีนะครับ ก็จะเป็นตัวซามูไร ตัวปืนใหญ่นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวหมัดพยัคฆ์มังกร อ๋อมีแค่หมัดมังกรอย่างเดียว เป็นเหมือนอาชีพนักหมัดนะครับ เกมนี้อาชีพไม่ล็อกเพศด้วยนะครับสำหรับตัวนักเวทนะครับ นักเวทเกมนี้จะใช้ธาตุน้ำแข็งกับสายฟ้านะครับ แล้วก็จะมี passive ติดตัวคือ Critical Damage บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันก็จะมีสายฟ้า สอง skill แล้วก็น้ำแข็ง สอง skill นะครับ skill แรกก็เป็นฟ้าผ่าลงมาทำ damage นะครับ skill ที่สองจะเป็นการปล่อยเหมือนกระสุนวงจักรออกไป แล้วก็ทำ damage ต่อวินาทีนะครับ skill ที่สามเป็นการปล่อยพายุน้ำแข็งออกไปข้างหน้านะครับทำ damage เป็นเวลา สอง วินาที แล้วก็ skill สุดท้ายเป็นการชาร์จก้อนน้ำแข็งออกไปนะครับ สามารถชาร์จได้สูงสุดคือ สาม หลอด แล้วก็ตรงนี้มันจะมีให้ set auto ด้วยนะครับว่าเราจะปล่อยแค่ตอน สอง หลอด หรือว่าเราจะปล่อยตอน สาม หลอดชาร์จเต็มไปเลย ทุก skill ก็จะมีค่า damage แล้วก็ค่าการทำให้เกราะของ monster ของบอสแตกด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู skill แรกกันก่อนละกัน skill แรกก็ฟ้าผ่าลงมาตรงๆแบบนี้เลยนะครับ cooldown แป๊บเดียวประมาณ สาม วินาที skill ที่สองจะปล่อยเป็นเหมือนกระสุนวงจักรออกไปนะครับ มันจะเป็นลมอย่างนี้นะครับ อยู่ที่เป้าหมายหลักแล้วก็คนที่อยู่รอบๆก็จะโดนด้วยนะครับอะไรก็ skill ที่สามเป็นการปล่อยพายุน้ำแข็งนะครับ เราสามารถเดินได้ด้วยนะ skill สุดท้ายนะครับเป็นการชาร์จนะ เดี๋ยวผมจะชาร์จให้เต็มเลยละกันนะครับ แล้วก็ปล่อยออกไป skill ก็จะค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราชาร์จเต็ม แต่ว่า cooldown ก็ค่อนข้างนานเหมือนกัน ทีนี้ก็เวลาที่เรา set auto ไว้ว่าเป็นชาร์จสามหลอด มันก็จะชาร์จให้เต็มก่อนแล้วค่อยปล่อยนะครับ skill movement ก็จะเป็นการ blink แบบนี้นะครับ ต่อมาเป็นอาชีพนักธนูนะครับ นักธนูก็จะเป็นตัวทำ damage ระยะไกลนะครับ มี passive ก็คือเพิ่ม critical สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สามารถพังเกราะบอสได้เร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ skill แรกเป็นการกระโดดยิงทำ damage สามครั้ง skill ที่สองเป็น skill เหมือน Arrow Storm นะครับทำ damage ทั้งหมด เก้า ครั้งในเวลา หก วินาที skill ที่สามก็เป็นการกระโดดยิง หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็ skill ที่สี่จะเป็น skill ที่สามารถชาร์จยิงได้ ยิ่งชาร์จนานก็ยิ่งแรงนะครับ อารมณ์คล้ายๆกับตัวนักเวทเลย auto ก็ตั้งได้นะครับว่าจะเอา สอง หลอดหรือว่า สาม หลอดนี่การยิงธรรมดานะครับ แล้วก็ movement เป็นการสไลด์นะครับ skill แรกนะกระโดดยิง สาม ครั้งนะครับ เวลาที่เราใช้ skill แล้วเรากดเคลื่อนที่เนี่ยมันจะกระโดดถอยหลังให้นะครับ skill ที่สองเป็น Arrow Storm นะครับ แอนิเมชันค่อนข้างเร็วลูกธนูตกค่อนข้างไวนะครับ area ก็ค่อนข้างกว้างแต่ถ้าเกิดว่า monster เดินออกจากตรงนี้ก็จะไม่โดน damage นะครับ skill ที่สามก็คล้ายๆกับ skill แรกแต่ว่าจะยิงแค่นัดเดียว แล้วก็สามารถกระโดดถอยหลังได้นะครับต่อมา skill สุดท้ายจะเป็น skill ชาร์จยิงนะครับ skill เป็น เอ โอ อี ทุก skill อยู่แล้วนะครับสำหรับเกมนี้ ต่อมาเป็น Dancer นะครับ อันนี้จะเป็นสาย support นะครับ skill แรกก็จะปล่อยลูกแก้วทั้งหมด เจ็ด อันไปทำ damage นะครับ ต่อมา skill ที่ สอง ก็จะปล่อยลูกแก้วเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นทรงกรวยด้านหน้าออกไปนะครับ skill ที่ สาม ก็จะเป็นการเต้นแล้วก็ทำ damage ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ skill สุดท้ายเป็น skill heal นะ ก็จะ heal ตามค่า Magic Attack ของเรา แต่ถ้าเกิดว่าโดน damage ตอนที่ heal อยู่เนี่ยจะ heal ได้เบาลงนะครับสำหรับ movement ในการหลบก็จะเป็นการกระโดดหมุนตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นการตีธรรมดานะ skill แรกก็จะปล่อยลูกแก้วออกไปนะครับเจ็ดครั้ง skill ที่ สอง ก็จะปล่อยออกไปเป็นข้างหน้านะครับ แบบนี้นะครับสามครั้งที่สามจะเป็นการเต้นนะครับ แล้วมันก็จะทำ damage ไปเรื่อยๆ สุดท้าย skill ที่ สี่ จะเป็นการ heal นะครับ ต่อมาอาชีพ Lancer นะครับ อาชีพนี้จะมี defense มากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลือดมากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ passive อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราใช้ skill แบบกาง field เรียบร้อยแล้วนะครับ damage ของเราจะเป็นการเจาะเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย skill แรกเป็นการแทงหอกรัวๆทำ damage สองร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับก็ skill ที่ สอง จะเป็น skill พุ่ง ถ้าเกิดว่าพุ่งไปชนเสร็จปุ๊บมันจะแทงหอกต่อแล้วก็ทำ damage เพิ่มอีกนะครับ skill ที่ สาม เป็นการกาง field อย่างที่บอกไปนะครับจะเป็นการเหมือนแบบปล่อยลูกไฟออกรอบตัวเรา แล้วก็จะมีโล่ลงมาเป็น field นะครับทำ damage สองรอบเลย พอใช้ skill นี้เสร็จเนี่ยมันจะได้ buff passive อย่างที่บอกคือมันเจาะเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเพิ่ม defense ให้กับตัวเราแล้วก็คนที่อยู่ใน area สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ skill สุดท้ายเป็นการหมุนตัวแล้วก็ทำ damage รอบๆนะครับอ่าเหมือนเดิมนะ movement ก็จะเป็นการกลิ้งหลบนะครับ แล้วก็แทงธรรมดานะอันนี้ skill แรกนะครับแทงหอกรัวๆแบบนี้นะครับสำหรับ skill ที่ สอง ก็มาจับพุ่งไปก่อน แล้วก็ถ้าเกิดชนโดนมันจะแทงหอกต่อทำ damage สองรอบนะครับอ่าหนึ่งแล้วก็ สอง แบบนี้นะครับ skill ที่ สาม เป็น skill ที่ปล่อยไฟออกรอบตัวก่อนเนาะแล้วก็มันจะไปกาง field ออกมานะครับ ระหว่างนี้เราก็จะได้ buff defense ด้วยแล้วก็เจาะเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่า skill สุดท้ายเป็น skill หมุนนะทำ damage รอบตัวนะครับอ่าสามอาชีพที่ตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีมีเพิ่มเข้ามานะครับ อันแรกก็จะเป็นตัวนักปืนนะ อาชีพปืนใหญ่เป็นอาชีพทำ damage เอ โอ อี ระยะไกลนะครับ แล้วก็เป็นสายเวทนะ ไม่ใช่สายกายภาพนะครับ มี passive คือจะสามารถเจาะเกราะได้ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เวลาที่เราขว้างระเบิดไปนะครับ มันจะสร้างพื้น field ที่เวลาเราเข้าไปยืนแล้วเราจะได้ magic attack เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อาชีพนี้ดู mobility ค่อนข้างแบบช้านิดนึงนะครับ skill dash ก็แบบ dash ช้านะ อันนี้ยิงธรรมดานะครับ ยิงไปแบบค่อนข้างช้า แล้วก็ skill แรกก็จะยิงเป็นฝนกระสุนอย่างนี้ออกมานะครับ skill ที่ สอง ก็คล้ายๆกัน skill ที่ สาม จะยิงไปทั้งหมด เก้า ครั้งนะผมนับไม่ผิดนะ อ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายจะเป็นการขว้างระเบิดนะครับ แต่มันก็จะมีพื้นสีเหลืองๆอย่างนี้นะ พอเราไปยืนเราก็จะได้ เอ็ม เอ ที เค เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อมาที่อาชีพนักดาบนะครับ หรือว่าเป็นแบบซามูไรนะ อันนี้จะเป็นตัว damage ที่ระยะกลางละกันนะครับ skill มันไม่ได้ใกล้แบบจูบหน้าขนาดนั้น passive คือเวลาที่เลือดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอ ที เค จะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเลือดน้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า critical อะไรนะ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill แรกก็ชักดาบมาฟันนะครับทำ damage skill ที่สองจะฟันทั้งหมด สาม ครั้ง สอง ครั้งแรกจะฟันเร็วๆหน่อย แล้วก็ครั้งที่ สาม จะช้านิดนึงนะครับ skill ที่สามเป็น skill เหมือน Grab Closer นะครับ จะพุ่งเข้าไปฟันรอบนึงก่อน แล้วก็กดใช้ครั้งหนึ่งจะสามารถฟันได้อีกรอบหนึ่งนะครับมาดูของจริงเลยดีกว่า อันนี้ skill แรกนะครับ skill ที่สองเป็นการฟันสามครั้งเหมือนกันแต่เป็นคลื่นนะครับ skill ที่สามกดได้สองรอบนะครับ รอบแรกแล้วก็รอบสองแล้วก็ skill ที่สี่นะครับ อาชีพที่ค่อนข้างเท่เลยนะครับสุดท้ายก็เป็นตัวนักหมัดนะครับ ตัวนักหมัดก็จะเป็นตัวทำ damage ในระยะใกล้เลยนะครับ มี skill Grab Closer หลายๆอัน แล้วก็ตัว skill จะเหมือนมี combo เล็กๆของตัวมันเองด้วยนะครับ เวลาที่เราใช้ skill เนี่ยเราจะสามารถ summon มังกรออกมารอบๆตัวได้ แล้วก็มันจะทำให้ skill ที่เป็น skill ที่สี่เนี่ยใช้แล้วได้ buff ตามสีมังกรที่เรามีอยู่ สีแดงได้ Attack สีเหลืองได้โล่ สีม่วงได้ Critical นะครับ skill แรกก็จะส่งมังกรออกไปหมุนทำ damage นะครับ skill ที่สองก็เป็นการส่งมังกรออกไปโจมตีนะครับ skill ที่สามจะเป็นการ combo หลาย ๆ ท่าหน่อยนะครับ อันนี้แอนิเมชันค่อนข้างนานอยู่ แล้วก็ skill ที่สี่ก็ทำ damage โดยคิดจากตัวมังกรที่เรา summon มาทั้งหมดด้วยนะครับ skill แรกก็จะออกไปปั่นแบบนี้นะครับมังกร แล้วมันก็จะมีตัวเนี่ยมังกรวิ่งรอบๆเรานะครับ เวลาที่เราใช้ skill ใช้หนึ่งครั้งออกหนึ่งตัวนะครับ skill ที่สองก็จะปล่อยคลื่นออกไปนะครับ ปล่อยมังกรออกไปตี สำหรับ skill ที่สาม ก็จะพุ่งเข้าไปแล้วก็เตะเสยนะครับสุดท้าย skill ที่สี่นะครับ ก็จะ uppercut แล้วก็ถ้ามันมี monster เนี่ยไอตัวมังกรมันก็จะตกลงมาเหมือนเป็นฝนนะครับ เวลา dash ก็แปลงร่างเป็นมังกรแล้วก็พุ่งไปนะครับ นี่ ทีนี้นอกจากตัวอาชีพกับ skill แล้วนะครับ พอเราเล่นไปช่วงประมาณเลเวลยี่สิบเนี่ย มันก็จะมีตัวเหมือน Passive Mastery ให้กับเรานะครับ มีทั้งหมด ห้า preset เลย แล้วก็เราจะปลดล็อกการใช้ ulti นะครับอ่านี่คือตัว ulti ของนักหมัดนะครับ ก็จะประมาณนี้ cooldown ก็ สอง นาทีนะครับ น่าจะเหมือนกันทุกอาชีพ แล้วก็ในแต่ละเม็ดก็จะบวกแบบพวก damage หรือว่าป้องกันบวก strength บวก critical อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สามารถอัพเพิ่มคุณสมบัติให้กับ skill ทั้ง สี่ ของเราได้ด้วย แต่ละอาชีพก็จะไม่เหมือนกันนะครับหลังจากที่เราเล่นไปช่วงประมาณแบบ สี่สิบห้า ประมาณนี้นะครับ มันจะมี quest ขึ้นมาให้เราไปเปลี่ยนอาชีพ ซึ่งมันก็จะมีเงื่อนไขในการทำ quest อยู่ประมาณ สี่ อันนะครับ ตอนนี้ผมผ่านไปแล้ว สาม เหลืออีก หนึ่ง อันนะ แต่จากที่ดูถ้าเกิดจะให้ผ่านง่ายๆ น่าจะต้องช่วงเลเวล ห้าสิบ เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันต้องไปผ่านร้อยชั้น ซึ่งตัวร้อยชั้นมันกำหนดพลังค่อนข้างเยอะ อาจจะไม่สามารถรีบเปลี่ยนได้ขนาดนั้นนะครับอ่ะพอเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเนี่ย skill มันก็จะงอกมาอีกอันนึงเป็น skill ที่ห้านะครับ เป็นการทำ damage แล้วก็ จะได้ buff สุ่มมาจากตัวมังกรที่เรา summon ไว้ล่าสุดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดสีแดงจะเป็นการเพิ่ม damage แล้วก็สีเหลืองเป็นการได้โล่นะครับ ส่วนสีม่วงจะเป็นการเพิ่ม crit damage นะครับ skill ที่ห้าเป็นไงวะ พอไปต่อยรัวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็พอเราเปลี่ยนอาชีพปุ๊บมันจะมี rune ของแต่ละ skill ให้ด้วยนะครับ ใส่เข้าไปก็จะบวก damage บวกอะไรแล้วแต่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเกจ awake เข้ามาด้วยนะครับ มันจะเต็มที่ ร้อย แล้วก็เพิ่มวีละห้า นับจากการเริ่มการต่อสู้นะครับ พอกดใช้มันก็จะทำ damage แล้วก็ได้เอฟเฟกเพิ่มเติมด้วยแบบพังเกราะเร็วขึ้นได้ crit rate เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ละอาชีพก็คงจะไม่เหมือนกัน และทีนี้สิ่งที่มันงอกออกมาเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็คือวงของตัว Passive อันที่ สอง ก็งอกออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะมีถึงคลาสสามเลย เพราะว่าถ้าเราอ้างอิงจากตัวเว็บไซต์ของ Global มันจะมีทั้งหมด สาม คลาสเลยนะครับ ก็เป็น Archer Sniper Sharpshoot แบบเนี้ย Wizard Sorcerer Archmage แบบนี้นะครับ ก็จะมีแบบ สาม คลาสทุกอาชีพเลย ตัว Passive ตรงนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ คลาสหนึ่ง คลาสสอง แล้วก็คลาสสามนั่นเองสำหรับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบอาชีพ แล้วก็รีวิวอาชีพเบื้องต้น สี่บวกสาม นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคขอบคุณสำหรับรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับแล้วทุกคน บ๊ายบาย